มันก็สิเกินไป
เอา
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮายิงเฮาแบบว่าเลเวลเฮามันสูงอะเขาเอิ้นเฮาบ่ตอบก็ได้หั้นนะ
ก็ยังเกิดนั่นน่ะ
จะเกินนี่ไหม
บ่เฮายิงได้เด้ อันนี้คือว่ายิงดิเฮาฟังภาษาเขาบ่ออก
มันบอกเสื้อไอ้ฟังออกเลยเลยทีแหละ
ว่างได้ก่อน
เหี้ย
สะเทียนบ่
เออ
เบิ่งนี่บ่เบิดหน้าขึ้นฟ้าพู้นแหล้ว ธรรมดาบ่ รอเลือกได้เนาะยิง
เสียไทยขึ้นบ้าน
ก็คือว่า สู้เขา มาใส่ผมไปเอาเสียกออกผมบ่ไป ถามว่าเอิ้นผมได้ยินบ่ได้ยินอยู่แต่ถ้าบ่ได้ยินน่ะนะเมินนั่นน่ะ
ก็ยังเกิดนั่นน่ะ
ก็แบบว่า เฮาบ่รู้จักภาษาเฮาจั่งใดก็ได้อะนะแบบว่าเฮายิงหั้นน่ะ
เดี๋ยวต่อไปเขาสิบอกมันเอิ้นตัวว่าตุ้มตามตุ้มตามอย่างเดียวเลย
มันก็สิเกินเลเวลอยู่หั้นนะ แม่นบ่ ตอบมอซอ
เอาแล้ว ว่า ไม่ ขนาดซักนี่ มันก็ไม่แห้งอ่ะนะ อีกเยอะเลยนะ
ไอ้สะเทียน
สะเทศนี่เพิ่นว่า อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ
สะเทียน
มันว่าหยังเอาเอิ้นว่าหยังเอามันเอิ้นเฮาว่าหยังเอา สะเทนมันบ่เฮาบ่ได้ชื่อสะเทนเนี่ยเฮาชื่อเสถียร อันนี้บ้างได้ซั่น เฮาชื่อเสถียรแหม เฮาก็บ่ได้ยินแล้วสะเทน ก็ลองเอิ้นว่าเสถียรดูแหละคันเฮาว่าคาบโลดน่ะอันนี้สะเทน สะเทียนอ๋อ มันชื่อเฮาเนาะก็บ่เออเดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดซั่น แล้วเฮาเอิ้นตัวอ้วนว่าตัวสิหันบ่เฮาเอิ้นอยู่ไกลตัวบ่หัน
คันมันมีอ้วนหลายคนไปก็บ่หัน
นั่นแล้วล่ะเฮาก็บ่ได้ชื่อสะเทศเนาะ บ่ได้เอิ้นว่าเสถียรเด้ มาเอิ้นว่าแนวออกสำเนียงมาดู ยินบ่
สะเทียน
บ่แม่นบ่แม่นเทียนเลยบ่มีเสลียเลยสะเทียน <laughs> แม่ยัง
เอาล่ะ
แม่ยัง พวกเขาเซาแลกกันตัวกูเอิ้นไผเขาก็บ่ตอบคนกูก็ซ้ำกูเขาแลกกันตัว เอิ้นไผก็มิด แต่ว่ากูสิบอกเขาก็แพงอะบัดเนี่ย
เรียกจะเขาเยี่ยงได้เลย
เมื่อใกล้ถึงเวลาเราก็มองดูที่รถนะครับ นี่มันคือเขาเทียงของเขาบ่แม่นของเฮา มันก็สิเกินนะ ไปยังก่อน สู้ยังท้องคนของน้ำมันก็สิเกินไปเด้ตีชิงมาสู้เนี่ย เด็กใหม่พี่น้องเด็กใหม่ เห็นถ่ายคลิปไว้เนี่ย ถ่ายคลิปในงานเขาตลอดว่าหนาถ่ายเลยป่ะ บ่ผ่านเลย ถ่ายคลิปปุ๊บงานลงปั๊บ งานมผมในงานหรือว่ามาในงานแดดงานมาหลุดหุ่นจะควบคืออย่างนี้โบ้ก็สิเกินไปดอก ไปใส่ตู้ป่ะนี่ เขาบอกมา เอามาเลย
ตายอยู่
ไปบูแล้วเนาะ ว่าง
ตรงนี้แท้ตรงนี้ได้
แมนครับรหัสตุงไปงั้น รอดแดงจิรีพี่น้อง
มาจะเรียน
เนี่ยของบ้านนารอดเด้
ว่านะ
ฮึบอันตีเกือกมาตุ้ยล่ะไปใส่ตู้กันครับวันนี้ มันนี่ก็บ่น่าถ่ายคลิปเด้มันนี่ ถ่ายปุ๊บงานเขาปั๊บห้วนกับห้วนบันเบิ่งดู โอ้สุดยอด เหี้ยแตก ขี่เร็วเลยมันยังรถกูจับมันหอน
มา
เขาอยู่ว่าแว่นตาเขาแว่นตามาส่งให้
เป็นตาบ่ได้เอามา
นี่แว่นตานั่นนี่ ไอ้ที่ฮ้อนเกินไปนะ มาถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ได้รถเนี่ย มันแปลงร่าง สูตรที่ห้าเองครับสูตรนี้ว่าแปล2,000กล่องเนี่ย เสียงร้านนี่มัน พอแล้วเสียงเหม็น เลียว เกินไปนะ แบบว่ามันฮ้อนนะ ขี้ไคลมันลงพูดถึงดูเป๊ะๆ ปานซะ
ร้อนเด้อ ร้อนเด้อ
มันสิเกินนะ โอ้
มันสิฮ้อนมาเลย
ฮะ ไปกินเบิ่งเอาพอ ภาพเขาที่ถูก เอาว่างขึ้นก่อนนะ มันจะเอาขึ้นออกว่าไง ในกล้องนี่ไม่ได้หรอก มีอยู่เอาในกล้อง ไม่มีร้านกล้องอะไรที่นั่ง พอละ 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 เร็ว สินั่งไม่หมด พอแล้ว อะไร ออกจากตู้มาอีกเทื่อนึง เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนคัก คือทุกอย่างมันซีดนะ โอ้โห ปลานักมวย ครับ เดี๋ยวก็พัก พักแล้ว เดี๋ยวรอกินข้าว นี่คือแผนก ผมคือสุดๆ เลย ข้างหน้ามันเด้อ ดูนะ แต่ละคนมึงดู เฮียย่อยสอบมึงดิ
ของแท้ ของแท้
เด็กของแท้ต้องมีเฮีย พอนะ พอนะ ไม่ใช่มันก็ไม่
ขาวขาว ขาวขาว แดดก็บ่ได้ถืกเด้อ มาเด้อ ไปสิมาเด้อ
คือฟ้าลงโทษ บาดนั่งนี่ฮ่มนี่เนาะ บาดให้งานนี่แดดเปรี้ยงๆ เนาะ ก็เกินไปหั้นนะ คือเจ้าเฮ็ดกรรมไว้หลายนี่
เอาลง
ฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนบ่
เอาฮ้อนเลย
เออ คืออยากฟ้าลงโทษนี่ เดี๋ยวอย่างน้อยแดดยุบ บ่มีงานใส่ตู้ แน่นอน